เบื่อ Prototype ป่ะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวของในคลังมีอะไรมั่ง
เบื่อกูทำไม
ไอ้เหี้ยกระทงยังอยู่ <laughs> โลลา
ดูเวลาดูเวลา ดูเวลา
ทำไมเฮ้ยเฮ้ยสบายสบายมาดิมาดูดิ เฮ้ยดูมุมขวา ยังแค่
ปลอดภัย
เอาวิ่งเอาวิ่งโอ้โหเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เยี่ยมมากน้องสาวน้องสาวนี่มีอมยิ้มพี่ขอได้ไหม
ถ้าหลุดนี่ฮาเลยเนี่ย
หลุดฮาเลยแหละ
น้องสาวดิ
กลับมาหายค้างยังหายค้างยัง
ก็ยังเหมือนเดิม
ขนาดขา ขนาดค้างนี่ยังออกกำลังกายเลยนะ สุดยอดไปเลยไอ้ยคอแตก
โอ้โห มาถึงพวกกูตายทันที
เฮ้ย หวัดดีเพื่อนบ้าน
ปืนสั้นอย่างกับปืนกล
ว่าแต่ทำไมนายมีปืนเล็งที่ดีมากเลยจะขอได้ไหม เออขอบใจมาก ตายต่อหน้ากูเลยอะ
มันขอกันอย่างนั้นเลยเว้ย มันขอกันอย่างนั้นเลย
วัด ไอ้เหี้ยโอ้ยถอยถอยควายเอ้ยอย่าเล่นงี้ดิ กวนตีน โอ้ยมาปอบ ไอ้บ้าก็ไป เอ้ยใครไม่รู้จัก ควาย อย่าให้กล้วยเลยดิถอยไป ไอ้เหี้ยแม่งของเจ๊ตัวไอ้กู อิมโมโท โจ โอ้โห มึงลากไงวะยาวได้อ่า กูเก่งกว่ามึงกูต้องเก่งกว่ามึง ไอสัตว์กูยอม ไม่วะ อ่ะเรามาตามติดตามติดชีวิตโปรกันนะฮะ ไป ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮีย มึงกูนึกว่ามึงล่องหนนะเนี่ย